อีแม่เจ้ามาแต่บ้านใด นาบ่อน้อย นาบ่อน้อย นาบ่อน้อยนี่ไกลบ่นะแม่ จักหลักหนึ่ง จักหลักนะ
จักหลักคุณแม่เนาะ
อันนี้ขี่รถหยังมานะแม่ เอารถจักรมานำกัน ซ้อนกันมาสองคนนี่เนอะ ได้หยังไปนะ ได้หยังมาเมือบ้านนั้นนะ
แป้งขนมจีน
แป้งขนม แป้งข้าวปุ้น บ้านเฮาเอิ้นข้าวปุ้นหรือขนมจีนแม่
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นเนี่ย ถ่ายกับพี่น้องทางนาบ่อน้อยก่อนพี่น้อง <laughs> แม่ ข้อยน่ะเอาไข่ให้ลาว ลาวบอกว่าเจ้าบ่เบียแม่วือซะเนาะ <laughs> ลาวย่านข้อยเบียลาวสู้ โชคดีนะแม่เด้อ โชคดี มาจากนาบ่อน้อย น้องทางพ่อตู้ ทาง สปป. ลาวแล้ว ไปแล้วเด้อพ่อเด้อ ไปแล้วเด้อ
อยู่บ้านใด
อยู่ในเมืองพุ้นแนว เมืองเลยพุ้น
เดี๋ยวบ้านหยังเนาะ
อยู่ในตัวในเมืองเลย ไปนะ ไปหาโรงพยาบาลรถ ไปหาโรงพยาบาลรถ ข้อยอยู่โรงพยาบาล ข้อยอยู่โรงหมอเมืองเลย <laughs> เจ้าก็อยู่บ้านนี้ติฮอ ไปก่อนเด้อ พุ้นนะ โอ้ย เสียงแคนนะม่วนจังพี่น้อง ม่วนจัง ได้ยินเสียงแคนแล้วมันม่วนเนาะ โอ้ย
มาเบิ่งวัดเบิ่งวาพี่น้อง
เจ้าอยู่ฝั่งลาวพี่น้อง
ฝั่งลาวนี่นะ เป็นพายกอยู่นี่กัน
โอ้ ปีกายนี่ไปส่ง ไปให้เพิ่นส่งฮอดส่งอยู่ทางพุ้นอยู่
ส่งน้ำอยู่
ปีนี้บ่ได้ไปเฝ้าวัดเฝ้าวา
เฝ้าวัดเขาแต่งตั้งให้ผู้เฮาไปสี่คน เขาไปส่งเพิ่นแล้วค่อยกลับมา
<laughs> ไอ้พ่อบ่ต้องย่างไปส่ง ลูกกระโดดลงมาฮอด ไกลเหรอ
พอจะเป็นเลาะคือกันไป หาลูกสาวนะ หาลูกสาวขายเครื่อง
ขายเครื่องอย่างพุ้นติ
อยู่งานบุญขัวอยากกินยังมีหมดครบอยู่นะ เข้าไปแวะอยู่นะ ไปยามได้ก็ได้ เอาไปคนหันมา
ลูกสาวขายอยู่นั่นเนาะ
มีลูกเขยลูกสาวทางแม่ยายพุ้นน่ะ ทีมงานเป็น 10 พุ้นนะ
ขายเครื่องอยู่นั่นน่ะติ
ลูกค้าเขานุ่งเสื้อสีคือกันเบิดก็อยู่นะ ทางปิดด้านไปนะ ค่อยดีอยู่จังพี่น้องมานั่ง ผู้ใหญ่ยังผู้ใหญ่นาโหนี่
ผู้ใหญ่บ้านนาโห
โอ้ย มากินนั่งกินเนี่ยนะ ผู้ใหญ่ยังก็
สุดยอด สุดยอด อีพ่อย่างไปส่ง อีพ่อย่างไปส่ง
บอกว่าเป็นหยัง เพราะว่าให้เขาอยู่พุ้นแล้ว เป็นหัวหน้าเขาแล้ว เขาอยู่เด้ เลาะเบิ่งฮีเบิ่งน้องเด้
มาเลาะเบิ่ง
นะ
เลาะเบิ่งงานจักหน่อยเนาะ
ผู้ใหญ่นาโหเด้อ เขาซิม บ่แม่นเขาซิม ซิม มันยังก็น่าอยู่นาโหเด้อ เป็นฝ่ายผู้ใหญ่บ่ ผู้ใหญ่บ้านนั่น ได้กินอยู่ฮ้านก๋วยเตี๋ยว
ปกตินะเจ้าเป็นพ่อทายกอยู่วัดนี่ติฮอ
ทายกอยู่ได้กันว่า ถ้าฝั่งลาวเขาเอิ้นประธานเนี่ย ลาวสร้างชาติ
โอ้ โอ้ เป็นเอิ้นว่าประธานหยังก็พอ
ประธานในลาวสร้างชาติ แนวโฮม เขาเอิ้นว่าประธานแนวโฮม
ประธานแนวโฮม
แนวโฮม
ประธานแนวโฮม
คำว่าเรื่องบุญเรื่องศีลกินทานไม่ขึ้นกับบุญ เว้าเรื่องวัดเรื่องวาศาสนานะ กันเว้าว่า
ประธานแนวโฮม
แนวโฮม โอ้ เรื่องกองบุญก็เฮ็ดประธานแนวโฮมวัด วัดนั้นวัดนี้
โอ้ โดย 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 โดย
รักษาวัดวาอารามพี่น้องมาเว้าเรื่องวัดเรื่องวา
โอ้ โดย โดย โดย
เรื่องบุญมีบุญมีศีลนะ เขาเอิ้นเต้าหลม
เป็นผู้เต้าผู้โฮมนะติ
เว้านำลูกนำหลานเนี่ย แขกคนเข้าวัดเข้าวัดนะว่านะ
โดย โดย โด
ทางเอิ้นเขาเอิ้นผายกก๋อ
ทางพุ้นเอิ้นผายก
แต่ว่าเว้าบ่เป็น ฮับศีลฮับพร แต่ว่าซื่อๆ เท่านี้ก็เว้าเป็นคนละอย่างกัน โฆษณาพี่ให้น้องแขกมาบ้านใต้บ้านเหนือ ต้นกันต้นหยังมานั่นนี่ไปนะ
ประธานแนวโฮมเนาะ
ประธานแนวโฮม
โดย โดย
ทางลาวเอิ้นนะ
ฮ้านอยู่ทางใดล่ะ ฮ้านลูกสาวน่ะ
นี่นะ ทางพี่ไปเด้อ ไปรอเบิ่งได้ บ่กลัวนะ ไป
โดย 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 เดี๋ยวลูกศิษย์ ครับ ครับ โดย โดย เดี๋ยวลูกศิษย์ลุกไปให้ เดี๋ยวลูกศิษย์ไปครับผม สบายดี สบายดีครับ
ครับ ได้คนนั้นนะ
ฮ้านลูกสาวเราไปทางนี้พี่น้อง ฮ้านลูกสาวเราไปทางนี้ อันนี้อยู่ฮิมน้ำเฮี้ยงนี่นะ ฮิมน้ำเฮี้ยงนี่นะ นี่เฮาก็สิเดินทางกลับไทย ไปนะ เดินทางกลับไทย
ถ่ายรูปนำ
ถ่ายรูปนำ ทำรูปนำ เนี่ยพี่น้องทาง สปป. ลาวพี่น้อง สบายดี สบายดี ขอบใจ ขอบใจ มาแต่ตัวเมืองบ่อแตนนี่ หรือว่าอยู่บ้านนี้
ไปนะ มานำทีมงาน
ทีมงานของเจ้าเมืองสะพัดนั่นนี่ โอ้ โดย เจ้าเมืองบ่อแตน ขอบใจนะ ขอบใจ สบายดี